เรื่องรักลวงป่วนใจนะผมตามเก็บตั้งแต่สมัยปี สองพันสิบห้า แล้วนะครับ เมื่อตอนนั้นผมซื้อเล่มเล่มที่สิบหกก่อนนะ ผมจำได้อยู่ เพราะผมไปแข่งทักษะนี่แหละแถวเชียงใหม่แล้วผมไปซื้อ ผมเห็นเล่มที่สิบห้าเออเล่มที่สิบหกนะครับ ผมก็เลยลองซื้อมาอ่านแล้วก็อ่านได้ว่าภาพสวยดี แล้วก็เนื้อเรื่องเนื้อเรื่องมันสนุกนะ ผมก็เลยตามเก็บมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งผมไปซื้อเล่มที่สิบหกแล้วก็ไปเรื่อยๆถึงเล่มที่สิบเจ็ดนะแล้ว เดี๋ยวขอเอาเบลเซบับลงก่อนนะครับ แล้วผมตามเก็บไปเรื่อยๆเลยนะ แล้วก็พยายามซื้อซื้อเล่มย้อนนะครับ ตั้งแต่เล่มที่หนึ่งถึงเล่มที่เล่มที่สิบ สิบเอ็ดนะ ผมซื้อสิบหกแล้วก็ย้อนมาถึงสิบเอ็ดแล้วก็ไปข้างหน้าถึงยี่สิบห้านะครับ และส่วนเล่มที่เหลือเนี่ย เล่มที่หนึ่งถึงเล่มที่สิบนะผมตามเก็บเอาในกลุ่มนะ เป็นอาจบางเล่มอาจจะเป็นมือสองนะครับ แต่ถือว่ากระดาษมันโอเคนะ กระดาษเป็นกระดาษกรีนลีด ผมไม่ได้หยิบเอามาอ่านนานแล้วแหละ นะครับ รักลวงป่วนใจเป็นเรื่องของ อิจิโจราคุนะ กับ โอโนเดระ โอโนดะ เอ้ย โอโนเดระ นั่นแหละ แล้วก็คิริซากิจิโตเกะนะครับ เป็นเกี่ยวกับคำสัญญาของ ของเด็กเนาะ แล้วก็ ว่าจะกลับมาแต่งงานกันนะ เป็นเรื่องวุ่นๆนะครับ ถือก็ถือว่าสนุกนะ เรื่องนี้คล้ายๆรักคล้ายๆสะดุดรักยายแฟนเช่าเลยแหละ แล้วก็ลายเส้นสวยมาก อาจารย์แกวาดวาดสวยนะครับ เมื่อก่อนสยามเคยเอามาเป็นแพ็คชุดลดราคาขายด้วยนะ ตอนนี้ก็น่าจะไม่มีนะครับ น่าจะหมดไปละ เป็นเรื่องการ์ตูนเรื่องแรกนะที่ผมตามเก็บตั้งแต่เล่มที่หนึ่งถึงเล่มจบ มันมียี่สิบห้าเล่มจบนะครับ อาจารย์แกวาดตั้งแต่ปีสองพันสิบเอ็ด เอ่อออกเล่มจบประมาณประมาณปีไหนผมจำไม่ได้นะ สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด นี่แหละ รักลวงป่วนใจ สนุกนะครับ แนะนำให้หามาอ่าน แล้วก็เป็นเซนเซย่าเล่มที่หนึ่งเล่มที่ห้านะ ผมเห็นว่ามันเป็นการ์ตูนแรนะครับ ก็เลยเก็บสะสมไว้ เดี๋ยวเรามาดูชั้นต่อไปกันดีกว่านะครับ ชั้นที่สามของตู้สีเขียว ก็ชั้นนี้ก็จะเป็น Fairy Tail นะครับ ผมมี Fairy Tail ตั้งแต่เล่มที่หนึ่ง จนถึงเล่มที่สามสิบกว่านะ แล้วสามสิบสี่ แล้วก็จากนั้นมันจะโดดไปสามสิบแปด สามสิบเก้านะครับ Fairy Tail ผมก็ซื้อมาในราคาเล่มละสิบบาทเหมือนกันนะ ก็สนุกนะ Fairy Tail แต่ผมพยายามจะตามเก็บให้ครบ แต่มันตอนนี้มันเก็บได้ไม่ครบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชั้นข้างในกันดีกว่า ข้างในผมก็ภูมิใจนำเสนอนะ แล้วก็ตอนนี้มีฝุ่นด้วยแหละ ตู้ผมมีฝุ่นผมยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ผมว่าผมจะทำความสะอาดก่อนกลับหอนะ ว่าจะเฉยๆนะ แต่ไม่รู้ได้ทำหรือเปล่า โชคดีนะที่ผมใส่ถุงซิปไว้เพราะว่า มันมีฝุ่นฝุ่นเยอะมากห้องผมฝุ่นเยอะนะครับ เมื่อก่อนปก สี่สิบห้าถึงห้าสิบ บาท ปัจจุบันนี้ราคาของวิบูลย์กิจก็ เก้าสิบ บาทนะ ราคาสวนทางกับคุณภาพนะครับ สำหรับเล่มข้างในเรื่องข้างในก็จะเป็นเรื่อง ไอชิล ยี่สิบเอ็ด นะ พิมพ์บางนะครับ ขอปัดฝุ่นหน่อย อะไรอ่ะ เหมือนมีขี้แมงมุมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราถ่ายคลิปเสร็จผมว่าจะทำความสะอาดแล้วแหละ มีแต่ฝุ่นนะ แล้วก็ มีขี้แมงมุมด้วย จะเป็นเรื่อง ไอชิล ยี่สิบเอ็ด นะครับ ไอ้หนูไต้ฝุ่นมะกันบอล เรื่องนี้สนุกนะ เป็นผลงานของอาจารย์ของคนที่วาดวันพันแมนนะครับ อาจารย์แกวาดเรื่องนี้ก่อนแล้วค่อยไปวาดวันพันแมนนะ ลายเส้นก็จะดูคุ้นๆ คล้ายๆของวันพันแมนนะครับ แข่งเกี่ยวกับอเมริกันฟุตบอล สนุกสนุกนะครับ ผมอ่านเป็นการ์ตูนกีฬาอีกเรื่องที่ผมอ่านแล้วผมมองว่าสนุกนะครับ ลายเส้นสวย มีทั้งหมด สามสิบเจ็ด เล่มจบนะ ผมก็ไปซื้อมาในราคาเล่มละสิบบาทเหมือนกัน บางเล่มก็เป็นสภาพบ้านนะครับ บางเล่มก็เป็นสภาพเช่า แต่ส่วนใหญ่หนังสืออยู่ในสภาพที่ดีนะ ถือว่าโอเค แล้วผมก็ใส่ซองซิปเก็บไว้ เพื่อนจะเห็นว่ากระดาษยังขาวจั๊วะขาวจั๊วะอยู่นะครับ อ่านสนุกนะ ไอชิว ยี่สิบเอ็ด ผมอ่านแป๊บเดียวก็จบละ เป็นการ์ตูนเก่าแล้วออกออกนานแล้วของเน็ต ผมเห็นว่าตอนนี้เน็ตเขาจะพิมพ์พิมพ์ใหม่นะ พิมพ์ ไอชิว ยี่สิบเอ็ด ใหม่เป็น เป็นปกหนาเหมือนของวันพันแมนเลยนะครับ เป็นปกแบบนี้รูปเล่มแบบนี้เลยนะ พิมพ์เป็นแบบนี้ออกมานะครับ ตอนอยู่ระหว่าง pre-order แต่ผมไม่ไม่เอานะผมไม่เก็บแล้วมันมันแพงนะครับ สามพัน สามพัน กว่าบาทพร้อมบล็อกเนี่ย เดี๋ยวต่อไปต่อไปไปดูที่เป็นตู้ลิ้นชักนะครับ นี่ก็เป็นสภาพกล่องหนังสือที่ผมสั่งมาจากช่วงปิดเทอมนี่นะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นแรกกันก่อนดีกว่านะ เปิดมาก็จะเป็นมีโปสเตอร์นะครับ ที่ผมซื้อตาม จากเซนชู เซนชูแมกกาซีนอะไรมันแถมมา ก็ข้ามไปเลยนะครับ เรื่องนี้ในนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็นลูกเมียน้อยนะ หนังสือในเรื่องนี้ ก็จะมีที่คั่นหนังสือนะครับ ที่ไปซื้อแล้วก็ที่ร้านเขาแถมมาให้นะ มีที่คั่นหนังสือ Full Metal Alchemist เนี่ยนะครับ แขนกลคนแปรธาตุ แล้วก็มีที่คั่นจากันนะ แล้วก็เรื่องสโนไวท์กับเจ้าสาวผมแดงนะครับ ก็จะมีเศษ จี ที โอ นี่เป็นเศษนะ แล้วก็จะมีอ่าเรื่องนี้ Wanted นะครับ Wanted ของอาจารย์โอดะนะ ใช้กระดาษอาร์ตมันเนี่ยโอ้คุ้มนะครับ ราคา แปดสิบห้า บาท กระดาษมีน้ำหนักนะ หนังสือนี่หนักพอตัวนะครับ ผมซื้อนานแล้วแหละ ต่อไปก็จะเป็นหุ่นเชิดสังหาร เป็นการ์ตูนเก่าแล้วนะ ตอนนี้สยามมีโปรโมชั่นเอ่อเล่มที่หนึ่งถึงเล่มที่ยี่สิบสามนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรีนะ สำหรับใครสนใจก็ไปตามกันได้นะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นเบอร์เซิร์ก เป็นเบอร์เซิร์กฉบับของสยามอินเตอร์คอมิกนะครับ เดี๋ยวถ้าได้ได้ทำการเซ็นเซอร์หน้าปกไว้ก่อน เดี๋ยวโดนติดเหลืองนะครับ ปกก็ไม่เหมือนของปกของวิบูลย์กิจนะ เหมือนว่าวิบูลย์กิจจะวาดปกเองนะครับ ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท ผมซื้อประมาณปี สองพันสิบแปด นะ ซึ่งมันมัน uncen นะครับ ของสยามสยามอินเตอร์คอมิก ผมก็เลยตามเก็บเล่มที่ สิบสาม จะเป็นช่วงตอนที่ ถวายนะ ที่กรีฟิกถวายพวกกัสนะครับ นี่ก็จะเป็น หุ่นเชิดสังหารอีกเหมือนกัน ยาวๆไปเลยนะ หุ่นหลายๆเล่มนะครับ นี่ก็จะเป็น เคนอิจิ ลูกแกะพันเสือนะครับ ก็ซื้อมายังไม่ได้อ่านเลยนะ เรื่องนี้ มันน่าเก็บก็เลยเก็บไว้นะครับ แล้วก็มีเศษเบอร์เซิร์ก ที่เกินมาแล้วก็มีโดเรมอนด้วยนะ โดเรมอนกับเอสเมดก็เป็นเศษไปนะครับ พวกนี้ ต่อไปเราไปดูอีกชั้นหนึ่ง นะชั้นนี้เป็นนิยายของพี่นะ ของพี่คนที่รู้จัก แล้วก็ ชั้นนี้จะเป็น light novel นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนผมอ่าน light novel ด้วยนะ อ่าน light novel กับมังงะไปด้วยกัน ก็จะมีเรื่องมหาศึกชิงแผ่นดิน มีศึกโรงเรียนสตรีอัศวินพันดุนะครับ แล้วก็มีผู้กล้าซึนซ่ากับจอมมารสู้ชีวิตที่เขาว่าจบแบบจบแบบไม่แฟนคลับไม่พอใจนะ เรือหัก ต่อไปเป็นไอดอลสาวชาวไร่ที่เป็น ผ้าแขวนเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ผู้กล้าซึนซ่า แล้วก็ผมมี No Game No Life ด้วยนะ ซึ่งอาจารย์แกหยุดเขียนมาสามปีแล้วแหละ แล้วก็เห็นเหมือนมีการวาดภาพปกลงนะ อาจจะกลับมาเขียนอีกนะครับ แล้วก็มีบาฮามุต มังกรเหล็กลายไพ่อนิเมะทำออกมาได้ไม่ดีเท่าไหร่นะ แต่ light novel สนุกนะครับ แล้วก็อาจารย์ น้องสาวของผมเป็นอาจารย์เอโรมังงะก็สนุกนะ ก็จะเป็น แล้วก็มีวิธีปั้นนางสาว วิธีปั้นนางเอกของผมนะครับ ที่เหลือว่าเป็น บาฮามุดนะ นี่ก็เป็นการ์ตูนแล้วไม่รู้ผมซื้อมาสิบบาทเดี๋ยวว่าจะ ขายอยู่มั้ง แล้วก็จะมี จี ที โอ นี่ก็เป็นเศษ จี ที โอ นะครับ เป็นเศษมันนะ ข้ามไปเลย มีนะ No Game No Life Sword Art Online นะครับ Sword Art Online ต่อไปก็เป็นบากิ แล้วก็เป็น Beast X ก็พวกนี้เป็นลูกเมียน้อยนะครับ <laughs> เก็บไว้นี้นะ ต่อไปดีกว่า ชั้นต่อไป ก็จะมีนูระนะครับ นูระผมมีไม่ครบเหมือนกันนะ คนที่รู้จักเขาให้มานะครับ นูระ มีประมาณถึงเล่มแปดเล่มเก้านี่แหละ แล้วก็เผ่าหายนะ เผ่าหายนะผมก็มีไม่จบนะ ขาดไปบางเล่มนะครับ นะ ก็คลิปนี้อาจจะสั้นๆบ้างนะครับ <laughs> แล้วก็เมื่อก่อนอะ เมื่อก่อนผมเคยอ่านการ์ตูนตาหวานด้วยแหละ สวยแซ่บเวอร์ ช่วงประมาณปี สองพันสิบห้า นะ ผมช่วงที่ผมกำลังตามเก็บมังงะใหม่ๆ มันมีขายที่เซเว่นใช่ไหมครับ แล้วผมไม่รู้ว่ามันเป็นการ์ตูนโชโจ เป็นหรือว่าการ์ตูนแนวผู้หญิง ผมก็ซื้อมาอ่าน อ่านซื้อมาจนจบเนี่ย นานนะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เนี่ย มีสิบ สิบสองเล่มจบนะครับ แต่ผมขาดเล่มที่เล่มที่สองกับเล่มที่สี่ไปนะครับ ก็ซื้อมาแล้วก็ใส่ถุงแกงไว้ กระดาษยังขาวอยู่นะ นี่ถือว่าโอเคนะครับ แล้วแต่จะมีเล่มหนึ่งที่ผมลองทดลอง ทดลองแบบไม่ใส่ ไม่ใส่ปก ไม่ใส่ ไม่ใส่ถุงซิปไว้ แล้วก็กระดาษก็มีความเหลืองนะครับ ก็มีนูระ แล้วก็ มีเดธโน้ตสองเล่มนะครับ ก็ไม่มีแล้วชั้นนี้ ต่อไป ชั้นสุดท้ายนะครับ ห้องฝุ่นเยอะหน่อยนะ ชั้นสุดท้ายจะเป็นเศษ เศษหนังสือนะ ก็พวกนี้ผมไม่ค่อยได้หยิบมาอ่านเท่าไหร่ ก็จะมีหนังสือของดิกด้วย มัดใจยายผีดิบ พวกนี้จะเป็นเศษหนังสือนะครับ มีทอช ใครว่าข้าไม่เก่งภาคสอง มีไคจิกลโกงเกมมรณะด้วยนะ ส่วนใหญ่เป็นเศษอะผมไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ แล้วก็นี่เป็นนิยายของพี่นะครับ พี่ที่รู้จัก อ๋อ พี่ฝุ่นมาละ ลืมเก็บเรื่องนี้ ว่าจะต้องหาถุงมาใส่แล้วแหละ ก็ราคา แปดสิบ บาทนะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า แล้วแหละ แต่คุณภาพก็โอเคนะครับ เล่มใหญ่ ข้างในนี่เป็นเศษผมขี้เกียจรื้อมีแต่ฝุ่น ก็ขอเก็บชั้นนี้ก่อนนะครับ ฝุ่นมันเยอะ ขี้เกียจรื้อแล้ว ฝุ่นเยอะจริงๆนะ ต่อไปยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวพามาดูตรงนี้อีก ในกล่องลังสีแดงนี่นะ หนังสือมีเยอะนะครับ ในลังสีแดงนี้ก็จะมี หกหกหกซาตานนะครับ เดี๋ยวขอปิดประตูก่อน แล้วก็จะมีเศษ แขนกลคนแปรธาตุนะครับ เป็นหนังสือที่ผมไปซื้อมาจากร้านเช่าหนังสือนะ เขาปิดกิจการไปแล้วแหละ ผมซื้อมาในราคาเล่มละหนึ่งบาท ได้มาสองเล่มมั้ง เล่มที่สิบสามกับเล่มที่สิบห้านะครับ แล้วก็มีอินุยาชะเวอร์ชั่นของญี่ปุ่นนะครับ ภาพคมชัดสวยงาม ก็จะมีชาแมนคิงด้วยนะ แต่ชาแมนคิงมีไม่ครบนะครับ แล้วก็จะมี ซาตานนะนี่เป็นซาตานเล่ม เล่มที่เหลือ แล้วก็มีเรื่องซีโร่เป็น ประจำสัปดาห์นะครับของวิบูลย์กิจ มีเศษบากิด้วยแหละ ฮันมะบากิแล้วก็ บากิศึกอสูรประจันบานนะครับ มีไม่ครบนะ พวกนี้เป็นเศษ มีเรื่องเคียว แล้วก็มีเรื่องบอยบีด้วยนะครับ บอยบีมีเยอะเลยแหละ มีแต่ภาคหนึ่ง ภาคสอง ภาคสามเนี่ย นี่เป็นบอยบีสองนะครับ ก็ไม่ได้อ่านนะพวกนี้เก็บไว้เฉยๆ มีเศษสแลมดังด้วยนะ ซื้อมาเล่มละบาท แล้วก็มีอินุยาชะ ซื้อมาก็ไม่ว่าจะขายนะครับ อินุยาชะ ต่อไปก็มี ล่าอสูรกายนะ มีไม่ครบเหมือนกัน แล้วก็ชูด และเรื่องข้างล่างก็จะเป็น เคนดาอิจินะครับ ลูกแกะพันเสือ ก็ผมซื้อมายังไม่ได้อ่านนะ ซื้อมา เรียงเล่มว่าจะอ่านก็หาเวลาว่างอ่านไม่ได้เลยนะครับช่วงนี้ มีเยอะนะ นี่ ก็ในกล่องนี้ก็มีเท่านี้นะครับ เก็บไว้เก็บไว้ เดี๋ยวต่อไป ยังมีอยู่นะ ยังมีในกล่องนี่อยู่ ในกล่องนี้จะเป็น Sword Art นะครับ Sword Art Online เล่มที่สิบสี่ เล่มที่สิบสาม ถึงเล่มที่สิบแปดนะครับ ผมซื้อมาในราคาเล่มละหกสิบบาท ซึ่งยังไม่ได้อ่านนะ แต่ผมก็เอาใส่ ซองซิปไว้ก่อน หกเล่มมั้ง เล่มละหกสิบบาทก็สี่ร้อยยี่สิบนะครับ เก็บไว้ก่อน เก็บยากเก็บยาก ต่อไปก็จะมี มีอยู่นี่อีกนิดนึงนะเดี๋ยวกันจะจะจบคลิปแล้วแหละ นะในในกล่องนี้ก็มีนะครับ ในกล่องนี้จะเป็นเรื่อง ผู้กล้าโล่ผงาดนะ ซึ่งผมกำลังอ่านไปได้แค่หนึ่งเล่มเองแหละ นิยายกำลังอ่านไปได้เล่มหนึ่งนะครับ สนุกนะเรื่องนี้ผมมองว่าเป็นสนุกดีเป็นต่างโลกอีกเรื่องนึงที่ผมแนะนำให้อ่านนะครับ ปัจจุบันเป็นของค่าย First Page นะ แล้วก็เล่มที่สิบสี่กำลังจะออกมาแล้วนะครับ เล่มเล่มล่าสุด ก็เก็บใส่นี้ก่อนนะ ผมซื้อมาดองไว้ ดีนะปลวกไม่กินก่อน ก็หมดไปแล้วครับสำหรับหนังสือที่ผมมีที่บ้านผมนะ ราวๆโอ้หลายร้อยเล่มอยู่แหละ ก็หมดไปเยอะนะครับ แต่ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของนักสะสมนะครับ ส่วนแฟนเช่าผมอ่านไปได้แค่เล่มสองเล่มเองนะ ว่าจะอ่านต่ออยู่แหละ นี่นะครับ เป็นหนังสือที่อยู่ที่บ้านผมนะ คลิปนี้อาจจะยาวแต่ผมพยายามจะตัดอะตัดให้มันสั้นๆหน่อยนะครับ เป็นหนังสือทั้งหมดที่ผมมี สามตู้นะ ตู้ลิ้นชัก ตู้ ชั้นวางเนี่ยนะครับ แล้วก็มีกล่องลัง แล้วก็เดี๋ยว อี พี ถัดไปเพื่อนๆรอชมได้ครับ ที่หอผมก็มีนะ เหมือนว่าจะมีเยอะกว่าอยู่ที่บ้านนะ หรือว่าเท่าๆกันนี่แหละ งั้นก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ผมก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผม เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับ รีวิวหนังสือการ์ตูนที่อยู่ที่หอพักนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ